เฮ้ย
What do we do?
เราจะทำยังไงกันดีอะ
Your father trusts me.
พ่อของคุณ เชื่อใจผม
And I need you to trust me too.
และผมอยากให้คุณเชื่อ
Do exactly as I say.
ใจผมเหมือนกัน ทำตามที่ผมบอกทุกอย่าง
I'm gonna get you home safe.
ผมจะพาคุณกลับบ้านอย่างปลอดภัย
Okay.
โอเค
Okay, Leon.
โอเคเลยอ่ะ มาแล้ว มาแล้วจ้าดีจ้ะ จ้าดีจ้ะ มานั่งไม่ให้ซุ้มให้เสียงเอาละ
Let's get the hell out of here.
รีบไปจากที่นี่กันเถอะ รูดอตเรโต อันนี้คือเห็นแล้วเหรอ โทรศัพท์ เอากำ หนีออกจากโบสถ์
Get the ladder.
เอาไปได้ลงมาแอลลี่ เออเธอนั่นแหละจะใครล่ะมีอยู่สองคน โอเคแล้วเราก็รอตั้งรับอยู่ตรงนี้ใช่ปะ โอเค เราแบบว่าอยากแวะยิงสักหน่อยได้ปะ จะทำยังไงกันดีที่นี่ไม่มีทางออกเลยแป๊บนึงนะแอลลี่ เห็นกล่องแล้วอดใจไม่ไหวหัวระเบิดแบบก่อติดว่ะ เอากระเป๋าเต็ม ไม่เต็มละ แป๊บนึงนะแอลลี่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็น part แรกนะที่ผมเล่นแบบว่าไม่ได้ live stream นะครับผมปกติจะ live stream ไปด้วย แล้วก็อัดคลิปไปด้วยนะแต่อันนี้ก็ลองมาเล่นแบบคนเดียวดู เผื่อจะได้โฟกัสมากยิ่งขึ้น เหลมองทีหนึ่ง ฮะ
No way.
ไม่มี ทางอ่ะ
It's okay, I've got you.
ไม่เป็นไรผมจะคอยรับคุณเองนะ
Hey, trust me.
เชื่อใจผม เว้ย <laughs> ตกพื้น ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่กูโดนประธานาธิบดีสั่งเก็บแน่ โอเคหนีรอดออกมาจากโบสถ์ได้แล้วนะครับ
Thanks.
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ โอเคไปดีกว่า ตรึดตรึด
Roost, I've secured Baby Eagle.
รุดผมช่วยเบบี้เกิลได้แล้ว
Copy that. Is she okay?
รับทราบเธอโอเคไหม
Affirmative.
เออไม่เป็นไร
Well done, Condor One.
เยี่ยมมาก คอนเดอร์วันฉันจะ
I'll dispatch a chopper ASAP.
ส่งเฮลิคอปเตอร์เข้าไปให้เร็วที่สุดนะ
I'm sending you the coordinates for the extraction point.
ฉันจะส่งตำแหน่งจุดนัด พบไปให้แล้วรีบไปที่ นั่นอย่าให้
Make your way there, and don't let anything happen to Baby Eagle.
เบบี้ก็เป็นอะไรเด็ด ขาด
Copy that.
รับทราบ
Hurry. The weather is getting worse.
รีบหน่อย สภาพอากาศเริ่มแย่ลงแล้วรูทเลิกกัน
Roost out.
อะไรให้เราไปไหน
Like I said, it's dangerous.
อ๋ออย่างที่ผมบอกมันอันตราย นะ
Stay close.
คอยอยู่ใกล้ๆผมไว้ โอเค โอ้ย สั่งการไดรี่รูปแบบเกาะติดรูปแบบอิสระ กดปุ่ม control โอเค เอ่อ อ๋อ แบบว่า อุ๊ย อย่าไปเก่ง อย่าไปกลัว อย่าซีลง อย่าซีเรียว แต่ solo queue ก็ดี ทำทุกอย่างให้เงียบที่สุด กระซวกเข้าไป ยังไงก็ต้องบวกว่ะ
They're coming. Get behind me.
มันมาแล้ว
What is wrong with these people?
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ่อ โอเค อ้าว แล้วตีพวกเดียวกันทำไม เดี๋ยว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 อู้แรงแรงแรง โอ้ แป๊บนึงแคลรี่ เดี๋ยวนะ ปั๊มยาก่อน เออ ไข่แล้วหมดแล้วอ่ะ ออม ตูตี ตูตี โอ้แอลลี่ แป๊บนึงนะแอลลี่ อะ อ่ะ กำอ่อนแอจังแอลลี่ ยังไม่ทันได้ไปไหนเลย ขออีกรอบนึง ผมว่าระเบิดต้องเข้าว่ะ ดอกเนี้ย เดี๋ยวนะ เรามีระเบิดปะเดี๋ยวนะ คราฟกระสุนก่อน กระสุนเรามีเยอะไหมนะ เฮ้ย เดินดีๆ แอลลี่ ขออีกรอบ แก้แก้ งานนี้ต้องแก้ครับ
They're coming. Get behind me.
Oh God! What is wrong with these people?
คนนี้มันเป็นอะไรเหรอ ไม่รู้เหมือนกันอะ อืออ้าว เฮ้ย แอลลี่มานี่เร็ว วิ่งมายีหนู กว้างระเบิดไปแล้ว อุ้ม
Give me a warning next time?
ข้างหน้าช่วยบอกฉัน โอเค เดี๋ยวจะบอกนะ
Give me a break already.
อย่าขวาง อย่าขวาง โอ้ย ชิบหายแล้วไง อืม อืม ตายไหมแอลลี่อยู่ไหนน่ะ วิ่งมาแอลลี่ อืม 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 มาดิ ไม่ไหวแล้ว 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 ลูกซองรับจบ หมดยัง เฮ้ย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 โอ้โอ
Twisty son of a bitch.
โอเค โอ้ย นึกว่าจะเป็นเกม casual
You hurt?
ก็ยากเหมือนกันนี่หว่า
Thanks.
เออ โอเค เลือดเต็ม มีใครไหมเนี่ย เหมือนมันจะมีพวกรังนกอะไรให้เรายิงอยู่ปะ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะ เออ ตูตีเราก็มีนี่หว่าไม่ได้ใช้เลย หลอย หลอย หลอยไปก่อน มีอะไรเก็บไหมอะ โอเค ไปแล้วแล้วกันแบบรวดเร็ว เฮ้ย อ๋อ คนขายของนี่หว่า อืม ไม่มีอะไรจริงๆหรอ อ้าว มีนี่ไง ว่าแล้ว กระสุน อุ้ยสวย กระสุนไรเฟิล สวัสดีครับลุง
Stranger.
มีสินค้าใหม่แล้วเหรอ ไหนมีอะไรครับ ขอดูหน่อย
Welcome.
โอ้ missile เหรอ แปดหมื่นเลยนะ หรือว่าจริงๆแล้วเนื้อที่กระเป๋าก็จำเป็น
A decent size.
สองหมื่นสอง ขายเลย สไนก็ดีนะ อัพสไน damage ตูตี ปืนพก เพิ่มอัตราการยิงให้รวดเร็ว รุนแรง นี่ quest แหละ กำจัดหมาป่าเหรอ เอาไม่ใช่ว่าเรากำจัดไปแล้วเหรอ พานท้ายปืน ที เอ็ม พี
How have we procured these curious?
จัดเลยขออนุญาตเลย อืม ผมรู้สึกว่าเรายังไม่ได้ใส่ระเบิดแฟลชเลย แฟลชเลขห้า Let's go เราหยุดพักหน่อยได้ไหมอ่ะ
Sorry.
โทษเลยนะแอดลี่ พอดีว่าเราต้องไปต่อ จะมาโมรีรอไม่ได้นะ สภาพอากาศกำลังแย่ครับ
Hunnigan was right about the weather.
ในแกนพูดถูกเรื่องสภาพอากาศนะ เห็นไหม ไม่รีรอ ชักช้าลีลา ไม่รีรอชักช้าลีลา โอ้ shit shit shit
Damn. I knew it.
damn ชิบหายละ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เราใส่พานท้ายยัง โอ้โหยแม่นขึ้นเยอะ อุ้ย ตรงนั้นเต็มเลย เฮ้ย เอาอะไรอ่ะ อย่าลุกนะอย่าลุกนะ อืม อืมอืมอืม มุมฟรีมุมอร่อยไม่อร่อยแล้วไม่อร่อยละ อุ้ย
Ashley!
แอลลี่ลุกเร็วหนู
You all right?
Yeah, I'm fine.
<laughs> แอลลี่กูเล่นเป็น พับจี เลยเดี๋ยวนะเราปั๊มยาให้แอลลี่ได้ปะ หรือแอลลี่มันรีเลือดได้เองอะ อัดตัวอัดตัว โอ้ย ตายไหม เออ เออเผาเผา เย้ย ตายยังอ่ะ เฮ้ย อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ โอเค ตามมาโอเคดีนะยังปีนหน้าต่างเองได้นะ สวัสดีครับ ขอแวะก่อนนะแอลลี่ เดี๋ยวทุกคนต้องเตือนให้ผมใช้ระเบิดแฟลชด้วยนะ เวลานวลๆได้ลืมใช้ทุกทีเลย สวัสดีครับลุง โอเคไม่ลุกไม่ลุก โห รอรับแอลลี่ด้วย แอลลี่ลงมาหนู เฮ้ยลงเองได้โอ้โหเก่งมาก เก่งมากแอลลี่ นึกว่าต้องมารอรับ วัว เขาก่อนทำอะไรไว้ เอ่อขอดูแมปก่อนนะ เราต้องไปทางนี้แหละ ไม่ใช่คนละทางเลยบ้า โอเคทางนี้มุ่งตรงอ๋อต้องขึ้นตรงนี้ แล้วก็ไปอ้อม อุ้ย เล่นทีเผลอเหรอ เล่นทีเผลอเล่นทีเผลอเหรอ ล่วงไปดิ ต้องยิงตัวละ เหมือนจะไม่ช่วยเท่าไหร่นะ เหมือนจะไม่ช่วยเท่าไหร่เหมือนจะไม่ช่วยเท่าไหร่ ยังไม่ตายยังไม่ตาย เอาดิมาดิ โอเค อีทอีทอีทร้องเป็นหมูเลย โอเค ฮึบจำบึด โอเค ให้ตายสินี้มันเป็นไปไม่ได้ สวยกระสุนเพียบ นี่นี่นี่แล้วมาแล้ว พูดแต่ไก่ อืมแอบลอยได้ปะ ซูมเข้ายังไงอ่ะอ๋อ นี่ไงซูม อืม โอ้โอ้โอ้โหมาแล้ว มา ใกล้ๆมาใกล้ๆ อืม
One
อืมอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งอย่าวิ่งเข้ามาผมกลัวไล่ไกลๆครับไล่ไกลๆ แอลลี่ต้องปลอดภัย แอลลี่ต้องปลอดภัยแอลลี่ต้องปลอดภัย อืม ตายยากแท้ว่าไอตัว ไอตัวปลาหมึกเนี่ย ปลาหมึกติดใบมีดเนี่ย โอเค อืม เฮ้ยเชี่ยวัววัวโปรแม็ก เดี๋ยวนะเฮ้ยเรามีระเบิดแฟลชเรามีระเบิดแฟลช
Look away!
ดูเว้ย อืมเสียบคอไปที อืมชั่ว ไม่ตายว่ะ นี่ถีบไปที ยัด ยัด โอเค อืม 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 โดนไหมเนี่ย มาแล้ว
Next.
อย่าวิ่งอย่าวิ่งครับอย่าวิ่งครับ อย่าวิ่งครับอืม ขออนุญาต Rider Kick อืม
Not bad, right?
Not bad right โอ้โหแอคสาวซะด้วยเออเราเราเคยเข้ามาแล้วนะตรงนั้นแต่ว่าเช็คอีกทีเผื่อมีอะไรมันรีให้เก็บ แป๊บหนึ่งนะ จริงด้วยแอลลี่เห็นไหม รางวัลเป็นของนักสำรวจตรงทางนี้ได้ปะ โอ้ โหโหดีนะแวะตรงนี้ก่อน อะไรอ่ะ อ๋อนึกว่าคานอ <laughs> โอเคทางนี้แหละ
Okay, you're good.
Okay.
Let's go!
Let's go.
Spread out!
Better.
No problem.
No problem. เอ้ย ทางนี้ โอ้โหโอ้โหวิ่ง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  โอเค นายพนมผมอยากสกมาช่วย แก
About
เฮ้ย ฟังนะ เรื่องคราวที่แล้วอ่ะ เออ เรื่องนั้นแหละ
Hey, I see you
เย้ ในที่สุดก็เจอนะซินเดอเรลล่าที่หายไปอะ
Senorita has a name and it's Ashley.
ซินเดอเรลล่านั่นมัน เออฉันชื่อว่าแอสลี่อะ
You are?
Name's Luis.
นายล่ะ ฉันลุยส์
Encantado.
Great.
หนุ่มเจ้าเสน่ห์
We all have names.
ทุกคนต่างได้รู้ชื่อกันแล้ว มาเข้าเรื่องกัน
Who are you?
แกเป็นใคร
What are you doing here?
แล้วมาทำอะไรที่นี่
Very good questions.
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากนะ แต่น่าเสียดาย โอ้
Hide, now.
ซ่อน เร็วเข้า
In that case,
ถ้าเป็นแบบนี้ ตรงนี้ ช่วยฉันหน่อย
Ashley, quick!
อันนี้เร็วเข้า ทางนี้
go.
ฮะ เข้าไปไหนอ่ะงงงงงงโอเค ให้พวกผู้ชายได้มันกันดีกว่า
Okay.
โอเค
It's game time.
เริ่มเกมได้เลย แป๊บหนึ่งหิวน้ำ เอาละ F นี่คืออะไรอะแล้วเราจะ แล้วเราจะเปิดหน้าต่างทำไมล่ะ เฮ้ย
Oh, and that's not...
ไม้กระดาน อ๋อ ปิดปิด ปิด
It's made up of monsters.
นี่ไง นี่ไง ปิดแล้ว
Done warming up? Hope you stretch.
Yeah.
ปิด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 ให้หมด
Now if you shut up, you'll be good to go.
ปิดให้ หมด เออ
Now.
เฮ้ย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 เดี๋ยวนะ เฮ้ย ทางนี้ก็มีเหรอ เด้งบนดีกว่าหนุ่ม เปิดไม่ได้ ลุยส์แป๊บนึงนะ ยิงกดไว้ก่อน ยิงกดไว้ก่อน มาแล้ว อืม สิงปืนไว สิงปืนไว
Not bad, right?
ไปแล้วใช่ไหมแอคทำไมวะเนี่ย โอ๊ย ไหนวะ อืม ลูกซอง ตัวแตก อืม เออ ตัวแตกเล็งตัว กระสุนจะหมดแล้วอะฉันรออยู่นะพ่อฮีโร่มาแล้วเนี่ย แล้วไปยืนคุยกันทำไมใกล้จังเลย สามศพก่อน มีแตก เฮ้ยทำไมไม่สู้อ่ะลุยส์ทำไมไม่สู้โอเค มีบันไดให้เราปีนนั่นนะเมื่อกี้ อืม Rider Kick ไอชิบหายละ อ้า อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เออโอเค ระเบิดแฟลชต้องมาแล้ววะนี่แน่ ซึกไปที แล้วก็ตู่ตี เคลียร์ เออ ช้าก่อนคอแคกคอแคกคอแคก นานรับมือได้ก็ใช่ดิก็เก่งอ่ะ
Son of a bitch.
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อไม่ดีแล้ว ลูอิสมึงทำอะไรบ้างวะเนี่ยเฮ้ย ยืนสั่งอยู่ได้ ระเบิดหมด ระเบิดหมด อย่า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  โอเค ถอยมาตั้งหลักเฉย อืม อืม ไม่ได้หนีแค่ถอยมาตั้งหลัก โอ้โห ปลาหมึกมันมาอีกแล้ว สวย วายติด อืม อืม มองหน้าไหม เออใครอะ โอ้โหเมียมันมันยังไม่จบอีก ปิดก่อน อ้าอย่ามา กึส Rider Kick ไปก่อนลุยเป็นไงบ้างเนี่ยหนุ่ม ทำอะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะเอาไม้กระดานไปปิดข้างบน เดี๋ยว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 เฮ้ยมันปีนตรงนี้ได้นี่หว่ากำ
I've been waiting, hero boy.
มาแล้วเนี่ยเดี๋ยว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 โอ้ย ปั๊มยาปั๊มยา เออ เออ Rider Kick สี่ตัว โอ้ยอย่าพึ่ง บิงโกแจ๋ว ยิงหมด อ่าอย่าพักอย่าพักอย่าพักอ้า โอ้โหวัวโปรแม็กมาอีกกระสุนหมดแล้ว กระสุนหมดแล้วครับ เฮ้ยเรามีระเบิดนี่หว่า แล้วก็คาบกระสุนคาบกระสุน คาบกระสุน ลูกซอง ลูกซอง ตูตี โอ้โหกินยากินยากินยา เออ เหลือสเปรย์ขวดสุดท้าย จากกระเป๋าแป๊บนะลุยส์ <laughs> โอเค อือหือเล่นแรงซะด้วยแป๊บนึงขอเวลาสักครู่ขอเวลาสักครู่ โอ้ไอ้วัวไอ้วัวมาอย่าเพิ่ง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  โอ้โหโต๊ะพังโต๊ะพังเลย อย่าเพิ่งนะ วิ่ง วิ่ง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 ลาคีบลาคีบลาคีบแล้วก็ระเบิดไปแล้ว ตูม เดือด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  อืม
The hell are you doing?
นายทำบ้าอะไรก็ยิงนี่ไง ยืนกอดมองงองแบะยืนมองกันอยู่ได้ ไอ้วัวโปรแม็ก วัวโปรแม็ก วัวโปรแม็ก หลบก่อนชิวๆอ๋อไม่ชิวนี่หว่า
Leon! This way!
โอ้สักที เป็น cutscene วิ่งไปเลยได้ไหมไม่อยากวิ่งฝ่าไปแล้วอ่ะ โอ้ขอบคุณมาก โคตรน่ากลัวเลย โอ้โหอย่างเท่พี่ลีออนเออเท่จังเลยค่ะ โอ้ย จะเป็นลม ลุยทำอะไรบ้างวะเนี่ยไม่เห็นทำอะไรเลย
Ashley.
รีบอะไรอะครับ
What's happening to me?
เกิดอะไรขึ้นกับฉัน
Ashley,
แอชลีย์ นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่คุณไอเป็นเลือดแบบเนี้ย
is this the first time you've
You want to start explaining?
นายอยากจะบอกอะไร
The cough,
อาการไอเลือดที่ออก
blood, is caused by something called
มันเกิดจากสิ่งที่เรียกว่า
plaga.
พลากา มองหน้ากันเลยโอเค พวกนายได้เห็นคนพวกนั้นแล้วใช่ไหม
You saw those people, right? But you have the same thing inside you.
มีสิ่งที่เหมือนกับพวกเขา อยู่ในตัวนาย
The same thing that made them.
สิ่งเดียวกันที่ทำให้พวกเขากลายเป็นแบบนั้น
This, what you're experiencing, the symptoms,
และนี่ อาการที่พวกนายกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้
they're only the beginning.
เป็นเพียงแค่จุดเริ่ม ต้น
I don't want to become like them.
ฉันไม่อยากกลายเป็นแบบพวกเขา อ่ะ
You are, well,
พวกนายยังโชคดีนะ
you see, at this early stage, the parasite,
แต่ที่เห็นพวกนายยังอยู่ในขั้นของปรสิตพลากา
it is possible to remove
ยังเป็นไปได้ที่พวกมันจะเอาออกไปได้
the procedure.
โดยขั้นตอนของการ ผ่าตัด
But all you need is some know-how.
และสิ่งที่พวกนายต้องรู้คือวิธีการ
Yeah, the right equipment.
ที่ถูกต้อง
Wait, you too?
เดี๋ยวนะนายก็ด้วย
No worries.
ไม่ต้องห่วงเ ห็นไหม
See, I have a plan.
ฉันมีแผน
But you're going to have to trust me.
แต่พวกนายต้องเชื่อใจฉันนะ <laughs> แอลลี่งง แอลลี่แบบฮะ อืม
Great, we're partners now.
เดี๋ยวเราเป็นหุ้นส่วนกันแล้วนะ
No time for any
Are you helping?
เดี๋ยวนายจะไป
questions. The clock is ticking.
หมดช่วงตอบคำถามแล้ว เวลาไม่คอยท่า
Why are you helping us?
ทำไมถึงช่วยเรา
Because it makes me feel better.
เพราะมันช่วยฉันรู้สึกดี
Let's leave it at that.
รู้ไว้แค่นี้ก็พอแล้ว
We'll contact you later.
ไว้ฉันจะติดต่อไป เดินชิวจัด โอ้โห จบแล้วครับ กับการโดนสุดหันษา โอเค ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมมาติดต่อกัน part หน้านะครับ กับ Resident Evil สี่ Remake กับเขตจะไปละ บ๊ายบายครับผม